เขียวตั้งใจเล่นหน่อย เป็นไงบ้าง ไม่ได้แยกเจอเหนื่อยใช่ไหม แอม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 แป๊บนึงนะคะ พอแล้วกลับมาให้จะได้เธอกลับมาคู่กันแล้วไปเจอคู่นั้นถอดรองเท้าทั้งคู่เลย เหนื่อยแหละวันนี้เธอต้องเหนื่อย วันนี้ไม่ใช้งานหนักถือร่ม วันนี้ไม่ใช้งานหนัก
หนูตีไปโดนหัวพี่ที่ห้องด้วย
เหรอ ไม่หรอกมันอยู่ในเกมไม่เป็นไรหรอกเขารู้อยู่ว่าเราไม่ได้ตั้งใจ แอมแป๊บนึง แอมห้าเกมหนึ่งเก้าห้า เก้าเกมไม่โก้หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งแม่ฟิกครบป่าวะ เออมันน่าจะไล่ๆกันนะ สาม เก้า แป๊บนึงนะคะ สามเก้า เจ็ด ถูกแล้ว คือน่าจะเป็นเพราะว่า เกมนาน
ห้าสี่หกสี่ เสียใจกับเธอไม่ถูก
ได้ตีด้วยกันเกมเดียวเหรอ ถูกแล้วของแอมหนึ่งเก้าห้าของโก้หนึ่งเจ็ดสาม
สามหกแปด
เท่าไหร่นะ สองแปด ดีมากบวกให้เสร็จสับ
สองสอง
สองสองสี่หก ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากเช่นกันแนนหนึ่งเก้าห้าค่ะแนน ตีวนๆหน่อยนะลูกมืออ่ะ ตีได้เนาะ หนึ่งเก้าห้า ตอนนี้รอห้าเกมอยู่
ไข่ดีไหม
จ้ะ
ไข่ดี
สองสองสี่หก ไม่ทำส่ง หนูติดคอสาม
หัว
เจ็ดเก้าลูกมันแรงมากเลย อยู่ไหมนี่กินได้ลูกของแม่กินเลย
ไม่ใช่หมา
แต่กูจะแบบ เล่นของหมาเหนื่อยดู
ไปดิ
ไกลอ่ะ
ไม่
หาไปก่อนนี่
สามหนึ่ง
<laughs>
เท่าไหร่
โอ้จะเป็นลม หูเหอเออหมดแล้วอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวมานี่คาคออยู่นี่จุกคอ เหนื่อย ไม่ไหวจริง
งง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 
เฮ้ยเอาเอาตังค์สดไหมล่ะ
ได้เอ้ย ไม่เกี่ยวเหรอ
ไม่
สดก็ได้สแกนก็ได้ได้หมด
เยอะแยะ เยอะแยะ
หนึ่งเก้าห้า หนึ่งแปดศูนย์ เราจะไม่เยอะนะจ๊ะ ร้อยแปดสิบ โอ้โห
อุ้ยขาด หมดหมดสภาพ โอ้ยโดนลูก
แค่พกมาเหรอ
แค่ปกมา
Thank you นะคะ
เท่ากัน
รัชกาลที่เก้า อ๋อที่ ใกล้ของใครแล้วมันไม่แล้ว ไม่ติดกัน Thank you นะ เจอแล้วเหรอ
เกมแรกกันนะเลิกนะ
ปิดไฟจ้าหก
กลับน้ำไม่กินข้าวใช่ไหมกลับเลยใช่ไหม
เฮ้ยทำไมอ่ะ ได้ไหม
ฮะกระดาษซี่ เกมแรกเออเลิกไปอยู่ เกมแรก เก็บของ
ตามไปเลย
อยู่ตรงไหนก็ไม่เย็น
แล้วถุงแม่ไหม
ได้ ไปกินข้าวไหนกันเนี่ย
หนูเหรอ
หลายมา
แม่หนูขโมยถุงไปบ้าง
ได้ค่ะ
ทำไมไปกินข้าวกันเลยแม่เขาไปกินที่ไหน
อ้าว
จริง
ไปร้านที่ไหนเหรอ
สองคนไปเลยนะ
แม่จะไปกินที่ไหนไหมล่ะ
แม่กลับบ้านเลยค่ะ
ไปไหมน่ะ ไปกินไหนไปเที่ยวอ่ะไม่ไปไม่ได้เอาชุดมา
เอาไปเที่ยวด้วย
เที่ยวนครนายก
สรุปพวกมึงเอายังไงกันเคลียร์กันให้ได้ก่อนเดียวจองหมดแล้ว จะได้จองห้องเพิ่ม ไม่รู้ว่ามีห้องอีกไหมไงถ้าไม่มีก็จะได้นอนสาม พี่ไอพี่ว่ากี่คนเดี๋ยวอันนี้พรุ่งนี้ให้คำตอบต้องไปที่เดี๋ยว พรุ่งนี้อีกแล้วเหรอ ไม่ต้องคุยกับอีเมลก่อนพรุ่งนี้ยังให้คำตอบเขาไม่ได้เลยว่ามันจะไปหรือเปล่า ถ้ามันไม่ไปผมจะได้ไปคนเดียว เพราะอีต้องมันไม่ไป
แป๊บหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่มันไม่ว่าง ได้ม้วนตีลังกาสามคน เป็นผู้หญิงนะหน้ามัน
กินก่อนคนละหนึ่งเจ็ดสิบนะจ๊ะ
เห็นเหรอ
บวกให้แม่ด้วย
ม้วนเห็นม้วนไหม
เท่าไหร่วะ
ม้วนไม่เปลี่ยนเลย
สามร้อยสามสี่หก
เอาดีดี
พอดีเครื่องที่เลย
ล้มเสร็จ จับพี่เลย พากันมองไปดู เอาพี่ไอ้ ม้วน
นะบอกเวลาด้วยนะ
นึกว่าเห็นแล้วนะไม่ ถ้ากูไม่ล้มไม่ม้วนนะกูเจ็บ
ยี่สิบสองห้าสี่นะ
ไปอย่างนี้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ก่อนก่อนขนมไปก่อน
แม่ใส่ยาพิษเอาไว้นะห้ามกิน
ไม่แล้วทำไมหนูเอามาวางไว้อย่างนี้ อ๋ออีแสนแสนดีกาแฮปใช่ไหม
แชมป์มากิน
เอาไปกินเลย
อันนี้ไปกินอะไร
หมูกระทะ
ที่ไหน
ห้วยขวาง
ร้านนั้นเหรอ
ร้านเปิดตีห้า
ฮะ
ร้านที่มันเปิดตีห้า
ร้าน
ร้านที่มันเปิดตีห้า
โอ้โหสวย
ไม่เข้ามือก่อน
ไปไก่แชมป์
อันนี้ไม่ต้องกลับบ้านอีกต้องไปหาร้านเรื่อยต้องกลับทางห้วยขวางไปอยู่ดี
ก็ไปเด็ก
ไป
ไปรับ
ได้ ก็ไปด้วยกัน
จะเข้าไปทำไมล่ะ
ก็ทางเดียวกันเพราะว่าฉันไปทางผ่านเป็นทางผ่านที่จะไปทางเส้นต้นทาง ฝั่งบ้านอ่ะไปบ้านอีต้อมเนี่ยแล้วอีต้อมไปทางบ้านกู
เอาเขาไปเขาไปแล้วไอ้รู้ได้ไงว่าไปร้านพี่ไหลอ่ะ
ทำไมอีกอ่ะ เอส ที วิลเลจไง
อ่ะ
ดูดิแม่มีแต่ มีเยอะแยะเลย
ไปพร้อมกันดิรอกันดิ แป๊บเดียว
หลอดเมื่อกี้พี่ไว้ไหน
อาบน้ำแป๊บเดียวไม่ได้อะไรมาก จะออกไปเลยเหรอ
ไหวไหมเนี่ย
ร้านมันอยู่ตรงไหนของห้วยขวาง
แรง
เก็บนี้
ได้ปะ ได้ปะ
แกแพ้อยู่ไง
ไม่ได้เหรอ
แซงเหรอ
ไม่ใช่มันไม่ได้อยู่ในนี้
หักเหรอ พี่เป็นเพราะพี่ดึงออกมาจากข้างหลังปะวะได้ปะน่ะ
เออ เออ
ไอ้ โดนกล้องฉันอีเขียว
เออโผล่มาหน่อย
ได้ป่ะได้ป่ะ ได้ไหม
ข้างขวา
เอาลูกนี้ไหม
ได้ครับได้
เดี๋ยวหาการไปส่ง
หรอไปด้วยสิแล้วมาส่งแม่ด้วยได้ป่ะ ไปด้วยสิไปไปด้วยสิแล้วมาส่งแม่ด้วยได้ป่ะ
อะไรนะแม่
หยอกนะ
ไม่ไปหรอ
ไม่แม่บอกจอมดีว่าแม่ไปด้วยได้ไหมแล้วมาส่งแม่ด้วยก็เห็นเราจะไปส่งใคร
นะบ๊ายบาย
พี่ไอไปป่ะ
ไปไปกับตองที
เออมีอยู่แล้วพัทยา
ไม่ขวางใครบ้านแม่
ใช่จะไปบ้านแม่ ตรงนี้มันไม่มีใครกินอะดิ
ฮะ
เพราะว่าหนูต้องกลับไปหาเข้าไงแม่แล้วก็ทางกลับ
โดนหน้าตา
พี่ไอ มันบอกมันมีวิธีแก้
เร็วๆหนา
ให้แม่ซื้อบ้านใหม่
เร็วๆหนา อุ้ยร้อน แม่หนูกินเห็ดไหมได้ปะ
ฮะกินเลยกินเลยค่ะ
แม่แม่ไปกินข้าวแล้วอ่ะ
กินเถอะ
เฮ้ยใครแอบกินไปอ่ะ
กินเถอะไม่ไม่มันจะกินมันนี่เปล่าหนูดึงขึ้นมาแล้วมันหลุดป่ะ อ๋อเขาไปกินร้านที่ไหนอ่ะ อันนี้เขาไม่เหลือใครเลย
น่าสงสาร
น่าสมเพชแหละ คนเดียวกันชินจ้ะ แสนดีหนูจะไปไหน หนูไปไหนอ่ะ
เอาไปเก็บก่อนอะไรก็ก็จะอาบน้ำ
เอาขนมไปกินด้วย ถ้าหนูยังไม่กินวันนี้หนูใส่ตู้เย็นพรุ่งนี้หนูจะกินในรถ เอาไปเอาไป
ไม่อยากกินเท่าไหร่หรอกแต่ว่ากินดีกว่า
อ้าว ไม่หนูเอาใส่ตู้เย็นไหมนะ
นี่ไงกินตรงนี้เลย
เออไม่แม่จะบอกถ้าหนูยังไม่กินหนูใส่ตู้เย็นไว้พรุ่งนี้กรอบเหมือนเดิมลูก
โอ้ยต้อง ต้องไหมเซเว่นเพราะกูไม่มี
อ๋อ แม่วางระเบิดอ่ะ
เออ เออมันก็เผ็ดอยู่แล้วถ้ามันมันเป็นหม่าล่านะ มันไม่ได้เป็นน้ำจิ้มไก่นะคะลูก
เอา
ไม่ดีตรงไหน
ตอนกินอร่อยอยู่นะ
เออไง
วันหยุดนี่แหละ
เออ มันอร่อยจะตาย
อันนี้ก็อร่อย
เนี่ยของของพี่ พี่ยุทธนี่เอ้ยพี่ปั๊กขนมหวานของพี่ยุทธ อืมอืม แม่แม่ไม่ได้หาขนมแม่ก็ ไปฝากเขากิน
นมอ่ะ
สิบบาทซื้อสิบสองอย่างที่แม่ถึงจะได้ซื้อเข้าไป คือแม่เป็นคนชอบกิน หม่าล่า ตอนนี้แม่ไม่ได้แจกใครนะแม่มากินเอง ปกติแม่แข่งแม่แม่
เท่าไหร่ครับ
เออสักครู่นะคะ บอยกับนุ่นคนละร้อยเจ็ดสิบสามบาทครับค่าสนามแปดสิบห้าค่าลูกติ๊กละยี่สิบสอง
พี่บอยแข่งแบบไหนครับ
ครับ ฮะ
แข่งแบบไหนที่ไหน
ยี่ยี่สิบสองไปแข่งพัทยา
พัทยาเลยเหรอ
ใช่ครับ
ปกติตีอยู่แถวไหนอะครับ
เอสคอร์ดครับ หนามแดงหลังวัดหนามแดง
โอ้
อ๋อแถวบางพลีเลยเหรอไอ้แถวไอ้อยู่ปากเกร็ดแถว
อ๋อ บ้านอยู่แถวนู้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
พี่
อ๋อ
บ้านอยู่
หนำแดงเอ็งหนำแดง
บ้านอยู่บางบ่อครับ
บ้านอยู่บางบ่อ แล้วเดี๋ยวมาแอดมาแอดสนามแถวนี้เลยค่ะอ๋ออยากเจอมือแปลกๆใช่ไหม
ครับ
ครับผม
พี่แข่งอะไรอ่ะพี่แข่งเมื่อไหร่นะคะ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนี้ครับ
นู่นเลยพัทยา
มือมืออะไรนะคะ
พัทยาครับ
มือ
เอ็น
มือเอ็นหมูหนักนะพี่หนักนะพวกพี่หนักชนะอยู่แล้ว
เขาก็หนัก
เออก็จริงแหละ
เขาก็หนัก
เออเขาก็หนักพี่ว่าพี่หนักแล้วเขาก็หนัก
อยาก ก็อยากเจอมือแบบ ไม่แต่พี่เขาหนักตรงที่ว่าพี่ผู้หญิงเขาตีดีมากพี่ก็ตีหนักมาก เมื่อกี้ถ้าไม่ใช่พี่นัทเมื่อกี้หนูเละพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขามาสแกนนะครับ
ได้ครับ
ชนะอยู่แล้วแป๊บเดียว
เขาเขาตีดีทั้งคู่ ต้องบอกว่าเขาตีดีทั้งคู่
ใช่
ซื้อให้หนูเลย หนูหัดเล่นยังไม่ได้มีของขวัญเพื่อนเลย
ก็ไปซื้อเองสิ
สามร้อยสี่สิบหก
สแกนเลย
สองคนสามสี่หกค่ะ
ครับ
เอาเวลาโอนพี่ด้วยนะ ได้เหนื่อยอยู่เนาะ
เหนื่อยมากพี่
ดีแล้วต้องเจอมือหนักๆเพราะเราไปแข่งเราไม่รู้ว่าเราเจอมือยังไงบ้าง อาจจะไม่ได้หนักมากนะมา
หนักแล้วพี่
หนักหนัก
ห้าทุ่มสองนาที
สองสามสองสองสองนะคะ
จ้า
ขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยวมาแจ้งใหม่นะ
ได้ครับขอบคุณมากเลย โชคดีนะเดี๋ยวยี่สิบสองยี่สิบสองมันเสาร์นี้แล้วนี่ ใช่ไหม เสาร์นี้แล้วดิ
ทำไมอ่ะสองนี้ทำไม
ใช่ไหมแข่ง
โอเคนะ
อ๋อ
ขอให้ติดมง
หมายจุดโมงเออมงลง
คว้าแชมป์นะคะ
ค่ะ ดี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 ทั้งคู่เลย
ดีดีทั้งคู่จริง หนูยังกลัวตอนแรกหนูกลัวมากพี่นัท
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ
คุมหนูด้วยนะหนูบอก
ขอบคุณมากครับไว้โอกาสหน้ามาใหม่
ขอบคุณมาก ใช่เขาต้องหักหน้าหักอ่ะอ่ะอ่ะพี่ได้พี่เอา
เดี๋ยวนี้เผื่อเวลาเหลือ